สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำสี่ขั้นตอนทำตอนเย็นทำให้หลับสนิททั้งคืนนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับประสบปัญหาเรื่องการนอนนะครับบางทีอาจจะนอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทนะครับหรือว่าบางทีตื่นกลางดึกและนอนไม่หลับอีกเลยนะครับส่งผลทำให้ตอนเช้าตื่นมาไม่สดใสทำงานไม่ได้แล้วก็สุขภาพแย่ลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับเทคนิคดีๆครับเคล็ดลับดีๆครับให้ลองไปทำกันแบบง่ายๆเลยครับทำตอนเย็นนะครับอ่าหลังจากเราที่ที่เราเลิกงานแล้วหรือว่าเลิกเรียนแล้วเนี่ยนะครับลองทำกันดูครับมีสี่ขั้นตอนด้วยกันครับรับรองเลยว่าถ้าทำครบทั้งสี่ขั้นตอนเนี่ยนะครับจะทำให้คุณหลับดีหลับสบายมากขึ้นหลับสนิทตลอดคืนนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นอายุยืนยาวด้วยครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าสี่ขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเดินสามสิบนาทีตอนเย็นนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับในช่วงเย็นๆหลังที่เราเลิกงานแล้วอาจจะช่วงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นก็ได้ครับแนะนำว่าให้เราเดินเลยครับอาจจะเดินในบ้านเดินรอบหมู่บ้านก็ได้นะครับเดินสวนสาธารณะก็ได้ให้ได้อย่างน้อยสามสิบนาทีครับเพราะว่าการเดินเนี่ยมันจะเป็นการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราได้เคลื่อนไหวนะครับช่วยให้ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันหลั่งออกมาครับก็จะส่งผลทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยเราหลับได้ง่ายหลับได้สนิทมากขึ้นนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นปัญหาเรื่องเข่าเดินไม่ได้อะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าอาจจะออกกำลังกายแบบอื่นก็ได้นะครับอาจจะเป็นแอโรบิกก็ได้นะครับแกว่งแขนก็ได้หรือว่าว่ายน้ำก็ได้ที่ไม่ต้องลงน้ำหนักที่เข่าแบบนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายอย่างไรก็ได้ครับให้ได้อย่างน้อยสามสิบนาทีครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งขั้นตอนครับที่จะช่วยให้นอนหลับสนิทมากขึ้นครับขั้นตอนที่สองรับประทานอาหารให้เร็วขึ้นนะครับใครที่ชอบรับประทานอาหารตอนดึกๆนะครับแบบมื้อเย็นแบบทานตอนสองทุ่มสามทุ่มแบบนี้อันนี้ไม่เอานะครับแนะนำว่าช่วงประมาณสักหกโมงเย็นหรือว่าไม่เกินทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับควรที่จะรับประทานอาหารมื้อเย็นได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราทานเนี่ยนะครับตอนที่มันใกล้ๆที่เราจะนอนแบบช่วงสองทุ่มสามทุ่มไปแล้วแล้วนอนตอนสี่ทุ่มแบบนี้อันนี้ไม่ดีเลยครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการแน่นได้กรดไหลย้อนได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าให้เลื่อนมาเลยครับช่วงประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ยถ้ารับประทานได้ก็จะดีที่สุดนะครับแล้วก็แนะนำว่าเรื่องอาหารเนี่ยให้หลีกเลี่ยงพวกของเผ็ดของเปรี้ยวนะครับนะในช่วงมื้อเย็นเนี่ยไม่เอาเพราะว่าไอ้ตัวของเผ็ดของเปรี้ยวต่างๆมันจะไปเพิ่มกรดในกระเพาะของเราครับทำให้เราอาจจะมีอาการกรดไหลย้อนได้ตอนกลางคืนนะครับบางทีแสบร้อนกลางอกจุกคอจุกท้องแน่นหน้าอกนอนไม่ได้อีกนะครับอ่าอย่างเงี้ยจะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราดังนั้นแนะนำเลยครับว่าทานให้เร็วขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกของเผ็ดนะครับแล้วก็พวกของเปรี้ยวต่างๆครับขั้นตอนที่สามรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของทริปโตเฟนนะครับ ทริปโตเฟนเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าซีโรโทนินนะครับไอตัวซีโรโทนินเนี่ยมันเป็นสารสื่อประสาทนะครับที่ช่วยให้เรามีอารมณ์ดี แล้วก็ทำให้เรานอนหลับได้สนิทยาวตลอดคืนครับดังนั้นแนะนำครับว่าตอนมื้อเย็นเนี่ยนะครับอาจจะหาอาหารที่มีทริปโตเฟนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยก็ได้ พวกนมได้นะครับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆอ่ะพวกเนื้อปลาก็ได้เนื้อหมูเนื้อไก่ได้หมดเลยแต่ขอไม่ติดมันนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นพวกถั่วถั่วเปลือกแข็งครับเช่นถั่วอัลมอนด์อันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็มีทริปโตเฟนเหมือนกันครับดังนั้นลองหามารับประทานกันดู แต่ก็ไม่ต้องรับประทานทั้งหมดนะครับแนะนำว่าอาจจะสับเปลี่ยนกันไป วันนี้อาจจะทานนมนะครับอีกวันอาจจะทานกล้วยนะครับหรือว่าอีกวันอาจจะทานเป็นเนื้อปลาก็ได้วนเวียนกันไปนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับทริปโตเฟนที่เพียงพอ ก็จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีมากขึ้นครับขั้นตอนที่ สี่ ให้ทำสมาธิก่อนนอนนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับก่อนที่เราจะนอนเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแนะนำว่าให้หยุดกิจกรรมทุกอย่างนะครับอ่าอะไรกิจกรรมที่เป็นความตื่นเต้นนะครับหรือว่าความเครียดอะไรต่างๆเรื่องงานอะไรต่างๆแนะนำว่าให้หยุดก่อนนะครับอ่าเพราะว่าการที่เราเนี่ยยังคิดงานอยู่ยังดูหนังดูอะไรอยู่เนี่ยนะครับมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยไม่หยุดครับพอเราจะนอนเนี่ยมันก็ยังตื่นอยู่นะครับอันนี้ไม่ดีก็จะทำให้เรานอนไม่หลับกว่าจะหลับอีกทีก็อาจจะแบบหูไกลเลยอาจจะ สองถึงสาม ชั่วโมงถัดไปนะครับดังนั้นแนะนำว่าก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมงนะครับให้เราหยุดกิจกรรมต่างๆแล้วมาทำสมาธิไม่ต้องถึงกับนั่งสมาธิก็ได้นะครับให้เรามาอยู่กับตัวเองนะครับอ่าแล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมในห้องนะครับอ่าอาจจะปิดไฟนะครับพวกเสียงอะไรดังๆต่างๆก็คือพยายามหลีหรือว่าปิดให้หมดนะครับอ่าปรับแอร์ในอุณหภูมิที่เหมาะสมครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายนะครับแล้วก็หยุดเรื่องคิดอะไรต่างๆก็จะทำให้เราพร้อมที่จะนอนหลับได้มากขึ้นครับและนี่คือทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับที่ให้ทำตอนเย็นนะครับจะช่วยให้หลับสนิททั้งคืนครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับขั้นตอนที่หนึ่งครับเดิน สามสิบ นาทีตอนเย็นนะครับหรือว่าจะออกกำลังกายอะไรก็ได้ขอให้ได้ สามสิบ นาทีครับข้อที่สองรับประทานอาหารให้เร็วมากขึ้นนะครับหกโมงเย็นอันนี้ให้กินได้แล้วนะครับไม่ควรทานดึกๆอันนี้ไม่ดีครับต่อมาขั้นตอนที่สามนะครับนั่นก็คือรับประทานอาหารที่มีพวกทริปโตเฟนนะครับก็จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นแล้วก็ขั้นตอนที่สี่ครับอันสุดท้ายคือทำสมาธิอยู่กับตัวเองงดกิจกรรมต่างๆนะครับที่ทำให้เรานอนไม่หลับนะครับแล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมในห้องนอนของเราให้พร้อมที่จะนอนครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับปัญหาการนอนหลับของคุณก็จะดีขึ้นทำให้หลับได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย